ลุยมันเข้าไปโกอยู่นั่นไงยิงมันเข้าไปให้โกพัง แข้งใส่สตัด ใจใส่สตัดซัดมันให้เต็มพลัง
ถึงภูเก็ตแล้วครับ
สับขาหลอกโยกหลบกองหลังให้รู้มั่งว่าตรังเอฟซี ตรังเอฟซีตรังเอฟซีมีแต่คำว่าสู้ ตรังเอฟซีตรังเอฟซีชื่อนี้นักล่าประตู
ถึงสนามสุรกุลแล้วครับ
หลังโคตรเหนียวกลางคุมแน่นหน้าเจาะแดนคู่ต่อสู้ ปั่นสายโค้งเสียบมุมประตู ทำให้เขาดูเป็นขวัญตา สู้มันเข้าไป บุกมันเข้าไปลุยไปเอาชัยชนะมา สิบเอ็ดจอมทัพลุยไม่ตั้งตับเล่นแบบพับสนามหญ้า ถ้วยแห่งแชมป์กวักมือเรียกหา อย่าท้าข้าตรังเอฟซี ตรังเอฟซีตรังเอฟซีมีแต่คำว่าสู้ ตรังเอฟซีตรังเอฟซีชื่อนี้นักล่าประตู
สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะครับวันนี้เราพาทีมตรัง เอฟ ซี มาอุ่นเครื่องกับทีมภูเก็ต เอฟ ซี นะครับซึ่งเป็นทีมในระดับดิวิชั่นหนึ่งแล้วก็มีนักเตะที่อยู่แนวหน้าของประเทศไทยซึ่งเคยเล่นในไทยพรีเมียร์ลีกมาก่อนครับ ซึ่งผลการแข่งขันวันนี้ก็คือเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งโดยรูปเกมแล้ววันนี้นี่ ในความคิดของผมนะครับตรังน่าจะชนะนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราเดินทางมาถึงปุ๊บเนี่ย แทบจะไม่มีเวลาพักเลยนะครับเปลี่ยนชุดแล้วก็ลงวอร์มแล้วก็ทำการแข่งขันเลยนะครับ สำหรับรูปเกมวันนี้นี่คือโดยรวมนะครับถือว่าค่อนข้างทำได้ดีนะครับ การขึ้นทำเกมการต่อบอลแล้วก็การยิงประตูเหมือนกับที่เราฝึกไว้นะครับและคิดว่า first game ในส่วนของโตโยต้าลีกครับที่จะเริ่มในต้นเดือนต้นเดือนหน้านี้นะครับคิดว่าตรัง เอฟ ซี คงพร้อมนะครับยังไงก็คอยติดตามเชียร์นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมพรพัฒน์เทียนถาวรครับผู้รักษาประตูตรังเอฟซีครับ เราตรังเอฟซีก็ได้มาทำการลงทีมกับทีม เอฟ ซี ภูเก็ตนะครับใน ศึกยามาฮ่าดิวิชั่นหนึ่งก็วันนี้การลงทีมก็ผลออกมาเสมอศูนย์ครับ วันนี้พวกเราตรังเอฟซีก็สามัคคีการช่วยกันเล่น นะครับ ก็ทำผลออกมาเสมอเขาได้ นัดหน้านะพวกผมลงทีมผมขอกำลังใจชาวตรังช่วยไปเชียร์ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สิตรังนะครับภูเก็ตสิตรังนะครับ สิตรังนะครับ。